นี่ เมื่อไหร่ฉันจะได้คุยกับหัวหน้าพวกเธอฮะ ไม่อย่างนั้นฉันจะโทรหาคุณวิชัยแล้วนะ
ใจเย็นก่อนครับ
นะคะ เอาไงดีคะขอดูอารมณ์ไม่เย็นลงเลยอะค่ะ
ก็ถ้าไอ้สองตัวนี้มันบอกว่าคุณปานีเขาไม่มีหลักฐานชัวร์ๆพวกเราก็ต้องโกหกให้สุดนะให้มันตาฝาดไปเอง
พี่นี่โกหกเป็นอยู่เรื่องเดียวเลยนะ
มีแผนดีกว่านี้ก็บอกมาดิ
ถ้ามีก็บอกไปแล้วแหละ
ทะเลาะกันดีช่วยพวกกูก่อน
มึงช่วยหน่อยดิ
กูว่ากูคิดออกแล้วว่าต้องทำไง
ค่ะคุณวิชัย อยู่ที่ออฟฟิศแล้วค่ะ ค่ะ
เชี่ยเอ้ยสวยแล้วไงมึง
เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอเป็นหัวหน้าแทนคุณวิชัยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นบอกฉันหน่อยสิ ว่าเธอจะแก้ปัญหานี้ยังไง
เดี๋ยวแล้วพี่จะแก้ไขปัญหาด้วยกัน กราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอโทษจริงค่ะ อีออส เอามานี่
อีพี่ มึงหักหลังพวกกูเหรอ มึงได้นองเลือดแน่
พวกพี่นั่นแหละที่จะได้นองเลือดนี่คือหลักฐานคือทางเราทำเองค่ะขอโทษจริงๆนะคะ
อีส้ม
ใช่ค่ะ ทางเราเป็นคนทำเองค่ะในฐานะหัวหน้าแผนกนะคะและพี่ขอ ชดใช้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
ชดใช้อย่างนั้นเหรอ เธอจะมีปัญญาชดใช้ใจการสุดที่รักของฉันได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะเดี๋ยวละพีจะให้สองคนนี้ทำให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
เอาอีพี
ได้ ถ้าอย่างนั้นนะ ให้สองคนนั้นมาขอโทษฉัน และก็ถอดออกจากโปรเจกต์ที่ทำร่วมกัน และก็ไปส่งฉันที่ลานจอดรถ ทำไม ยากละสิ
แค่นี้ครับ
คิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะ และก็จำไว้ด้วยนะว่า ถ้ายังอยากได้ฉันเป็นลูกค้าอยู่แล้วก็ ช่วยให้ความจริงใจ เข้าใจไหม
จริงใจครับจริงใจ
ครับขอโทษครับ
ชื่ออะไรเราอะ
ละพีค่ะ
เด้ กล้าทำกล้ารับ แบบนี้สินะถึงได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแผนก
ค่ะ
เคารพด้วยความจริงใจ
ใกล้เธอที่ไรก็ ไปไม่ถูกแล้ว ต้องทำยังไง